ครับสวัสดีตอนเช้าครับ ทุกท่านวันนี้เราพบกันในเช้าวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้มาดูทุเรียนที่ปราจีนบุรีนะครับเป็นพันธุ์หมอนทอง อ่าวันนี้มีข้อมูลดีๆมาฝากทุกท่านนะครับ สำหรับทุกท่านที่ปลูกทุเรียนแล้วอาการเล็กๆใบเล็กแบบเนี้ยนะครับต้นไม่ค่อยสวยไม่ค่อยเริงนะครับสาเหตุมันเป็นเพราะอะไร นะครับวันนี้ก็ จากสวนของคุณศิริทรัพย์นนตานะครับ มีปัญหาให้ผมเข้ามาดูผมก็เลยเข้ามาเช็คผลปรากฏว่า น้ำไม่ถึงนะครับอาการทุเรียนแบบนี้มันเป็นลักษณะของทุเรียนน้ำไม่ถึงนะครับเมื่อวานนี้ขุดดูไปต้นหนึ่งเลยนะครับต้นนี้ เนี่ยเมื่อวานขุดดูไปต้นนี้ นะครับต้นนี้ขออนุญาตนะครับนี่ต้นนี้เลยนะครับนี่ อาการมันเป็นแบบนี้นะครับสาเหตุเป็นเพราะอะไรผลปรากฏว่าเมื่อขุดลงไป นะครับขุดลงไปในดินเนี่ยจะ สิ่งที่เจอคือความชื้นเนี่ยลงไม่ถึง นะครับความชื้นลงไม่ถึงอันเนื่องมาจากว่าการให้น้ำน้อยเกินไปนะครับคือความชื้นลงไปแค่นี้ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้หน่อยผลปรากฏว่าข้างล่างนะครับด้านล่างที่เป็น ที่เป็นบริเวณราก นะครับจริงๆอย่างเงี้ย แกลบแห้งเลยนะครับเมื่อวานนี้ครับแกลบแห้ง แห้งเป็นเป็นผงเลย นะครับอาการหลังนี้เขาเรียกว่าการให้น้ำไม่ถึงนะครับลักษณะเช่นนี้จะทำให้ทุเรียนนั้น ไม่ค่อยเจริญเติบโตนะครับใบเล็กเรียว นะครับไม่สามารถนำน้ำขึ้นมาสร้างอาหารได้วิธีการแก้ไข สำหรับทุเรียนลักษณะนี้หน้าแล้งนั่นก็คือต้อง เปิดหลุมเลยนะครับเมื่อวานนี้สั่งเปิดหลุมเลย นะครับเปิดหลุมทำเป็นปล่องภูเขาไฟนะครับอัดน้ำให้ชุ่ม นะครับดินที่นี่เป็นดิน ร่วนนะครับแล้วค่อนข้างที่จะระบายน้ำไวฉะนั้นวิธีการแก้ไขก็คือว่าหนึ่งต้องเปิดหลุมเป็น ปล่องภูเขาไฟแบบนี้เลยนะครับเปิดปล่อง แล้วใส่น้ำลงไปนะครับใส่น้ำลงไปให้เต็มลักษณะ ดินแบบนี้ต้องรดน้ำ วันเว้นวันนะครับหลังจากนี้ประมาณหนึ่งเดือนเขาก็จะกลับมาฟื้น ตัวนะครับ ถ้าทุเรียนใครเป็นลักษณะแบบนี้นะครับใบเล็กเรียวแบบนี้ท่านอาจจะให้น้ำก็จริงอยู่แต่น้ำที่ท่านให้เนี่ยอาจจะไม่ลงไปไม่ถึงระบบราก นะครับให้ท่านใช้น้ำเนี่ยจี้เข้าไปบริเวณโคนเลยนะครับเดี๋ยวทุเรียน ก็จะฟื้นกลับมานะครับเมื่อให้น้ำเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ย นะครับใส่ปุ๋ยบริเวณรอบข้างนะครับเดี๋ยวสักระยะหนึ่งประมาณเดือนสองเดือนนะครับทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิมปกตินะครับ ก็แก้ไขกันไปนะครับขอบคุณที่ติดตามอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ